สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้บริษัท B4 Corporation จำกัดนะครับ พามาดูโครงสร้างของบ้านน็อกดาวน์นะครับ พื้นที่ใช้สอย 56 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ระเบียงนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังที่จะเตรียมตัวทำการขนย้ายงานโครงสร้างไปไว้หน้างานบ้านลูกค้า ตอนนี้รถนะครับก็เข้ามาเทียบท่าแล้วก็ทำการร้อยสลิงเพื่อเตรียมยกนะครับ แต่การจะยกเนี่ยมันก็ต้องทำการตัดตัวโครงสร้างเหล็กที่เรามีการเชื่อมลวดนะครับ ลวดเชื่อมเหล็กเนี่ยแต้มไว้นะครับ กระบวนการนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องอาศัย ประสบการณ์ความจำของทีมช่าง ฮะ แล้วก็การยกเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ใช้อุปกรณ์